สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้หนูค้นพบตัวเองแล้วค่ะ
อะไรอิดอิดอิดพูดไม่อิดไปยืนที่เดิม
พี่อะไร
เปิดคลิปเออเออเออ
เอาดูนะคะคือดูว่า สวยงามไหมคะดู
ก่อนที่จะไปเริ่มนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
นั่นยังมีคนไม่กด
งั้นโดนนี่นี่
หยุดหยุดพี่ไออันนี้ตัวละครเอง
นี่ด้วย นี่ด้วยนี่นี่
ไม่ ไม่ไหวแล้วพี่ไอไอ้เจ็บไอ้เจ็บ
ยังไม่กดอีก
พี่ไอเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า
กด sub
เอาละฮะทุกคนกลับมาอ่า ไม่ได้เปิดคลิปนานมันพูดว่ายังไงนะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องไอจากช่อง
เออ
LaKinKon ฮะ
แล้วผมช่อง หนูได้ค้นพบตัวเองแล้วค่ะ
โอ้ยเงียบเงียบ โอเคครับวันนี้ครับเรามาอยู่ใน map เอ่อชื่ออะไรนะ Dress to Impress ครับแล้วตอนนี้
Gay to impress
ตอนนี้เหลืออีกแค่ห้าวินาทีเราจะได้เข้าไปแบบประชันความสวยของเราความแซ่บของเราแล้ว
ให้อินได้ออกกล้องมั่งขอร้อง
อะไร อ่า
ต้องออกกล้อง
เอาจริงนะคนคนนี้แต่งแต่งกากนะจริงๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งคือบางคนอาจจะให้ห้านะแต่แต่ผมให้หนึ่ง
เออ ให้หนึ่งค่ะ ให้หนึ่งไปเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเท่านั้น
มันกากแบบโอ้อะไรเนี่ย
ทุเรศอ่ะ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
โอ้ โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
โอ้ย
ทุเรศ
แต่งได้แค่นี้ โอ้อะไรเนี่ย I I need more time โอ้ยเอาไปไปไม่เตรียมตัวหนึ่งคะแนน
Easy
โอ้ยเต้นอะไรเนี่ย โอ้ยศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอ้ยโอ้ยไปไกลๆไปไกลๆโอ้ย
นี่อ่ะอันนี้ห้าอันนี้ห้าจริงนะเอ้ยถ้าพี่พี่พี่ให้อีกห้าอีกนี้อีกห้านะ
โอ้ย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  อันนี้ต้องศูนย์อันนี้ต้องศูนย์ อันนี้ศูนย์อันนี้ศูนย์ อะไรเนี่ยโอ้โอ้โพสท่าไม่ดี ออกไปออกไปออกไป ศูนย์
ไม่ห้าศูนย์
อ่ามาแล้ว
โอ้ยอันอันนี้อะไรอ่ะอันนี้โหวตศูนย์เลย
มา
อันนี้โหวตศูนย์เลย
มาแล้วมาแล้วโอ้
ไม่พี่พี่อ่ะพี่อ่ะอีขอร้อง อันนี้โหวตศูนย์อันนี้โหวตศูนย์อิดโหวตศูนย์
โอ้ มาแล้วดู
ถ้าไม่ติดอันดับนะอิดจะฆ่าพี่ไอเลยรอบนี้
เอาดีนี่ดู
อิดโหวตศูนย์ อิดโหวตศูนย์
ดูเท่ขนาดไหน
อิดจะโหวตศูนย์
โอ้ เอาจริงนะคือถ้าถ้าพี่ไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะคือคลิปคลิปจบเลย คือแบบพี่พี่ก็ขี้เกียจเล่นขี้เกียจตัดละ เอ้ย
ไม่ไม่ใช่มันบัว
เอ้ยบอกแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
บอกแล้ว พี่อันดับสอง
ไม่อันดับหนึ่งเท่าเท่ากันเลยเนี่ยสิบสี่แต้ม
อ่าน เอ้า แต้มเท่ากัน ก็เอาเอาเอา
มันไม่ใช่ มันเกิดอะไรขึ้น
คือ map นี้นะครับมันจะเป็น map ที่ให้เราแต่งตัวตามธีมที่เขาวางเอาไว้ให้ แล้วหลังจากแต่งเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปประกวดแล้วก็แข่งกันว่าแบบใครมันสวยสุดแต่พอดีว่าผมก็ชนะตลอดไง อิดอิดอิดวันนี้เราเราจะมาแข่งกันว่าใครจะชนะว่าแบบใครมันสวยที่สุดโอเคไหมอิด
โอเค อันนี้คืออะไรทีมอะไร
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะให้ผู้ชมอ่ะโหวตท้ายคลิปด้วยว่าใครสวยสุดสีผิวที่เหมาะกับคนยุโรปในช่วงนะครับแน่นอนต้องเป็นสีเขียวนี่ ในที่สุดพี่ก็ได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงเลยอิน
นี่ในที่สุดหนูก็จะได้ทำความฝันแล้ว อินผิวเผือก
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
พี่พี่ว่าเราเราเราควรแต่งตัวดีๆนะเกมเกมมันชื่อว่า Dress to impress อะแต่แบบเราแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
Dress to the place
เอ้ย พี่อยากเป็นแบทแมน พี่อยากเป็นแบทแมน นี่แบทแมน I am Batman มันเหมือน Among Us อะแป๊บนึง ต้องไปเอาเอาผมออกก่อน เอาผมออก นี่ it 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 I am Batman
I am the real Batman.
เออเราใส่อะไรอีกดีอืมรู้วะชายชาตรีต้องใส่อะไร
ใส่อะไร
ถุงน่อง
เออวะเนี่ย
โอ้ยใส่ถุงน่องไม่ได้ เกมกาก
ไม่มีกางเกงแล้วค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อย
โอ้ อะไรเนี่ย แต่งได้แค่นี้
เอ้ยเอาจริงคนนี้สวยฮะ
โอ้ยศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใหญ่ก็ยาว
I am Batman
ศูนย์ศูนย์ไม่ไม่ไม่
Batman
อีกไม่แคร์จะให้ศูนย์
Batman Batman เอออิดแบท
ห้าอย่างแกไม่ให้ศูนย์ให้ศูนย์เท่านั้น
อิด อิดเราเป็นพี่น้องกัน
ไม่อีจะไม่โกงเกม
โอ้ย
อันนี้ห้าห้า
อันนี้ต้องสู่แล้ว
ห้า
อิดเลิกกด
ห้า
iPad พี่เลิกกด
ไม่ห้าห้า
iPad พี่
ห้า
เลิกกด iPad พี่ ศูนย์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 
ไม่
ก็นะครับ ก็ผู้ชนะก็เหมือนเดิมเนาะ voting complete แล้วก็ผมก็อยู่บนแท่น นี่ไงอิดอิดทำได้ทำพี่ไหม
โอ้ไม่ใช่ละ ใครมันเปิดโปรเฮ้ยดูแชทดิดูแชท
โอ้ย โอ้ย
Oh my god, this is crazy.
โอ้ย noob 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 noob
Oh my god.
easy ธีมต่อไปก็คือธีม detective โอเค
ดีเกยิง
อิดเลิกเหี้ยดิเดี๋ยวช่องบินจริง
ไม่ได้เกลียดจริง
เฮ้ยอิดมาเริ่มกันใหม่อิดได้เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอิด
ทำไมผิวสีมันอย่างนี้ทำไมผิวสีเป็นอย่างนี้
เฮ้ยมาเปลี่ยนเสื้อผ้าด่วน
ทำไมต้องการเปลี่ยนผิว
โอเค อืม เอาสีอะไรดี
เดี๋ยวผิวอิดมันเป็นอย่างเงี้ยมันเน่าอ่ะ
สีแดง
มันเน่าใส่ชุดอะไร
อ่า ขั้นถัดไปนี่ต้องใส่ชุดอันนี้ เอาใส่ไม่ได้ผม
มันใส่ของผู้ชายไม่ได
โอ้เค ได้เวลาเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้ว อิดลาก่อนอิด
โอ้โห ยดูคนนี้ดิ อย่างกับโจรอะ
<laughs> เฮ้ย คุณครับ คุณครับ อย่า อย่าเพิ่งเดินครับ อย่าเพิ่งเดิน พอดีผมเป็นตำรวจ อิดตำรวจฟ้าเดินมาดิ อิดโจรอยู่ตรงนี้อิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ยอิดเลิกใส่ชุดแบทแมนอิดเลิกขี้กอบ เอ้ย
โอ้ย
ได้เวลาเป็นอิสลาม
มันใส่ไม่ได้อ่ะเกมมันห่วย
แป๊บนึงขออนุญาตแปลงเป็นอิสลาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยนี่ไม่ใช่อิสลามกาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่
I am Batman.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่าว่าเกินนะพี่เอาจริงนะ พี่พี่พี่กำลังทำลายเกมอยู่ทุกคนบ่นด่าพี่อยู่ตอนนั้นพี่พิมพ์ noob easy พี่ระวังโดนแบนนะอี report แล้วจริง
เอ้ย
อีอีจะ report bully จริง
โอ้ย report เพื่อ
พี่โดนแบนแน่
คือเอาจริงๆนะพี่ไม่แต่งพี่ใส่ชุดนี้ไปพี่ก็มั่นใจว่าพี่จะชนะ เอ้ยอินเลิกแบทแมนดิเอานี้
แบทแมนก็มีหัวใจ
ชุดว่ายน้ำอิน เฮ้ยคุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เป็นอิสลามด้วย เอาดีเพื่อนเอ้ยไม่ได้สีสีนี้มันกากเกินอ่ะ เนี่ยสีนี้สีเหลืองนี่ ทุกชุดมัน mix and match หมดเลยอีดีอยู่ไหน
นี่ อยู่ไหน อีกำลังเดินไป
เฮ้ยพี่ต้องการปีก ได้เวลาฮีโร่ เฮ้ยเอาจริงๆนะ คือเห็นปะดูดูดู อิดให้ให้เทียบกันเลยใครสวยกว่ากัน
อีด
อะไรอิดอิดเป็นผู้ชายอิดอิดอิดเรามาหาท่า pose กันดีกว่าท่า pose ไหน
ต้องต้องใช้ไปดูเอาดูเอา
นี่ ท่า pose duo มีอะไรบ้าง โอ้ท่า pose duo กาก หาท่า pose ดีๆดีกว่านี่ นี่โจโจ้จัด โอ้ยมันมาก
ไม่มีท่าโพสอะไรเลย ทุกท่าทุกที่
อิดอิดดูดิ
เริ่มแล้วแฮะ พี่ไม่ได้บิดอีกใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยโหดเกินอ่ะ
โอ้ยโห เฮ้ยโพสโพสโพสนี่ นี่ เฮ้ยเอาจริงนะ ยังไงก็เต็มยังไงแบบเราได้ยืนที่หนึ่งคู่อ่ะ
โอ้โหนี่อะไร
โอ้ยโอ้ยกากกากกากศูนย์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 
เงาะป่า เฮ้ยเงาะป่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่เงาะป่าจัดอะ
เอ้ยเลิกบูลลี่เดี๋ยวช่องบินคือ เราควรลบคลิปนี้ไว้ แบบอิดลอง
ช่องวินเลยไอ้
ลองคิดดูสามพัน sub หายแบบคุณแบบละเมิดกฎชุมชนน่ะ
ดูดิท่าลอยปัญญาอ่อน
ทำไมอิด aggressive จังอะ
ก็มันปัญญาอ่อนจริงอะดูดิ
โอ้ย
ごめん、天内。俺は今。
โกเมนอามันไน โอ้อะไรเนี่ยถือถือบาซูก้ามาทำไมศูนย์ครับ
ศูนย์ศูนย์
อะไรเขาให้ทำ detective อะไรถือบาซูก้าทำไม
เรื่องของพี่ไอ detective เหรอมันก็ชนะเอาจริงนะตอนนั้น
เออ
ไม่ไม่ชนะให้ตกเลย
อิดอิดพี่ว่าคนนี้ก็สวยดีนะเขาเขาแต่งดี แต่หนึ่ง
อืม ก็จริง คือ
Voting complete ละ
คือยังไงก็เราก็ได้เต็มนะคือแบบมันดูโอแล้วมันโหดมากเลยนะ
ก็ระดับเทพ วิวหายไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เรื่องละ
เฮ้ย อายตกไปอยู่
เราอยู่อันดับสุดท้าย
<laughs> โอ้ยตกอัพดาว
ไม่ไม่ชนะให้ตกเลย ไม่ไม่ชนะให้ตกเลย
เฮ้ย อะไรเนี่ยพี่ว่าชุด้ชุดนี้มันสวยมากเลยนะ
โอ ทำไมพออินตั้งใจแล้วมันไม่ได้เพราะพี่อยากทำคนเดียวแล้วมันได้
เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็ มันปิดคลิปไงนะแบบไม่ได้ลงคลิปนาน
ไม่ได้ลงคลิปประมาณห้าร้อยยี่สิบปีแล้ว
อ่าเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วผมสัญญา
ว่าจะไม่เป็นเกย์ในคลิปต่อไป
สัญญา ไม่สัญญาว่าจะลงคลิปอินเลอร์เกย์อินนี่มันสองพันยี่สิบสี่แล้ว
เฮเริ่มพยายามทำตัวปัญญาอ่อน จริงๆ
ก็ เนี่ยอิดอิดว่าขาดเนี่ยแล้วพี่พี่ลืมหมดแล้วเอาละฮะก็ มันปิดไงนะ
เออสามสองหนึ่ง